สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะ แม่ตั๊กนะคะจะมาพูดถึงเรื่องคนท้องกับการกินเฉาก๊วยค่ะ มีคุณแม่ถามเข้ามานะคะ ว่าคนท้องสามารถที่จะกินเฉาก๊วยได้ไหม เฉาก๊วยเนี่ยเป็นพืชสมุนไพรที่มีรสเย็นนะคะ จัดเป็นขนมหวานของว่างที่กินได้ทุกที่ทุกเวลา โดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนคุณแม่ทานเฉาก๊วยเนี่ยจะรู้สึกสดชื่นขึ้นมีเรี่ยวมีแรงขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใส่น้ำตาลลงไปในเฉาก๊วยนะคะ คุณแม่จะต้องไม่เพิ่มน้ำตาลมากจนเกินไปค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะกินเยอะเกินไปไม่ได้นะคะ กินเฉาก๊วยลูกจะตัวดำจริงหรือเปล่านะคะ ก็ยังมีคุณแม่หลายคนสงสัยกันเข้ามานะคะ เพราะความเชื่อโบราณของเราก็คือกินของดำลูกจะผิวดำนะคะ ซึ่งตั๊กเองเนี่ยก็มีคนมาเตือนนะคะ ว่ากินน้ำโค้กกินช็อกโกแลตเนี่ยระวังลูกจะออกมาผิวดำนะคะ ซึ่งความจริงแล้ว อาหารไม่ว่าอาหารชนิดใดก็ตาม ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสีผิวของลูกได้ค่ะ การที่เด็กจะมีผิวขาวผิวคล้ำผิวดำนะคะ ขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ล้วนๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่มีสีผิวแบบไหน ลูกก็มีโอกาสที่จะสีผิวเหมือนคุณพ่อคุณแม่ค่ะ หรือบางคนนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะผิวขาว แต่ลูกเกิดมาผิวคล้ำ ก็อย่าไปโทษเฉาก๊วยนะคะ เพราะจริงๆแล้ว คุณพ่อคุณแม่อาจจะมียีนด้อย ซึ่งเป็นยีนผิวดำผิวคล้ำซุกซ่อนอยู่ แต่มาตกที่ลูกก็เป็นได้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน ขอให้คุณแม่กินเฉาก๊วยอย่างมีความสุข แต่อย่าลืมว่าอย่าใส่น้ำเชื่อมมากเกินไปค่ะ คลิปนี้แม่ตั๊กลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ